เด็ดสดๆจากต้นเลยจ้ะ มาจ้ะพี่น้อง มากินบักหว้านำกันจ้ะ บักหว้านา นี่ยังฝาดๆ จิ้มกับแจ่วพอดี นะพี่น้อง สิลองจิ้มแจ่วมึง มันสิยังฝาดอยู่บ่ แต่ก็บ่ฝาดปานใด มันเป็นอมเปรี้ยวจักหน่อย ต้องกินกับแจ่วจ้ะ บ่ได้เอาขากล้องมา ไคขึ้นน้อง อุ้ย เอาบ่ทัน มันหล่นถิ่มบักหลายแม่ เดี๋ยวจะอยู่ทางนั้นสูงๆ พู้น อุ้ย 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 พู้นน่ะ เห็นบ่ปะจ้ะพี่น้องมึง นี่ค่ะ กินอยู่ใต้ต้นเลย แซ่บๆเลยจ้ะ หวานๆ อมเปรี้ยว สดๆ ลูกนี้กะสิจิ้มพริกเกลือ มันพอดีเลย มันกินง่ายกว่าบ่หันอยู่ แซ่บ กินแล้วเราก็ลิ้นแหล่พี่น้อง ลิ้นแหล่อีหลี ไปค่ะ ไปเก็บต่อค่ะพี่น้อง มึง พาพี่น้องไปเก็บบักหว้าเต เขาเอิ้นบักหว้า มีผู้ใดเคยกินแน่จ้ะ รสชาติเป็นจั่งใด บางต้นก็สิหวาน แต่ว่าต้นนี้ออกจะหวานอมเปรี้ยวจักหน่อยค่ะ กินแต่ว่า นี่ล่ะพี่น้อง เพีย ปูพีปูน มันมาอยู่ทางพี้ คนก็แฮงเตี้ยๆ บัดนี้ นี่จ้ะ พูน เพิ่นน่ะ มาเกิดอยู่แต่ฝั่งทางพี้ มันก็หล่นถิ่มบักหลายเด้อจ้ะ อุ้ย น้อยๆ ตะมุตะมิ จ้ะ เก็บไปกินจักหน่อย เอาไปบ่หลายดอก เอาไปกินบ่หมด นี่ แต่ว่ามันอยู่ฝั่งทางพู้น เราจะปีนไหมคะ นี่นะคะพี่น้องค่ะ ตอนนี้เฮาก็อยู่เทิงกกต้นมัน ขึ้นมากินเทิงต้นเลยค่ะ ครับ ฝาดๆ อมเปรี้ยว แต่ว่าลืมเอาแก้วขึ้นมาค่ะ คั้นเอาไป <laughs> คั้นลงไปเอา แต่ก็พอกินอยู่ บ่ไหวแล้วค่ะ เดี๋ยวลงไปเอาแก้ว ส้มแฮง แต่ว่าเอาไปบ่มไว้ แบบว่าเอาไปไว้มื้อสองมื้อมันหวานเด้พี่น้อง ถิ่มไว้หวาน อันนี้คือสดๆ จากต้น นี่อะ พาพี่น้องมาเบิ่งไกลๆ กันเลยค่ะ นู่น บุ่มบุ่มบุ่ม โอ้โห มาเด้อจ้า พี่น้องผู้ใดอยากบักหว้าค่ะ รสชาติหวานอมเปรี้ยว รสหวาน เนื่องจากตอนนี้ลมแรงมากนะคะ ไฟโกเล็กโกเล็กขากะสั่นค่ะ นี่ค่ะ นี่สดๆ เลยพี่น้องผู้ใดอยากกิน คอมเมนต์มาเบิ่งจ้ะ นี่จะเอาไปฝากค่ะ ไปกันจ้ะ พี่น้อง อุ้ย พวงนี้แหม อุ้ย ลมแรงมากเลย อุ้ย บักหว้าค่ะ บักหว้าสดๆ เลย จากต้นเลย นี่ ซิมอีกรอบสุดท้ายแล้วสิลงไปแล้วค่ะพี่น้อง รู้สึกว่าหน่วยนี้มันฉ่ำมากเลย หวานๆ ฝาดๆ แต่กะแซ่บอยู่ แล้วก็ลิ้นแหละ เสียดายลืมเอาพริกขึ้นมา บู๊ย พี่น้องสะออน มีผู้ใดอยากไหมคะ บู๊ย พี่น้อง พี่น้อง อันนี้มาหลาเด้ค่ะพี่น้อง ทางนี้มันโลนหมดแล้ว เหลือแต่ง่าทางนี้ เอา ป๊าด พี่น้องสะออน อยาก โอ้โห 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 สะออนมากเลย เสียดายเด้ เสียดาย